Hercules Beats.
ครับว่าการที่ผมจะเข้ามาดูแลเรื่องสมาคมเนี่ย อันดับแรกก็คือผมจะต้องดูองค์กรก่อน นะครับ องค์กรที่จะขับเคลื่อนกีฬาก็คือสมาคม นะครับ ถ้าหากสมาคมเข้มแข็ง สมาคมก็จะสามารถผลักดันร่วมกับท่านทั้งหลายเนี่ย นำกีฬาของจังหวัดมุกดาหารไปสู่ความเป็นเลิศ สู่ความเป็นอาชีพ ผมจะบริหารจัดการสมาคมให้อยู่ในอันดับหนึ่งของภาคอีสาน ดังที่ผมเคยทำมาเมื่อปี 4-5 ปีก่อนนะครับ ณ บัดนี้ สมาคม จะต้องเข้มแข็ง สองที่มาของแหล่งงบประมาณที่มาของรายได้ และก็นักกีฬา ผมจะทำกีฬาเพื่อกีฬาเท่านั้น ขอบคุณมากครับ
ผมนายนนทภูมิตั้งปณิธานนท์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ผมเรียนว่าถ้าเกิดผมได้เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดมุกดาหาร อย่างแรกที่ต้องมีคือผมต้องให้ สมาชิกจากทุกอำเภอมีส่วนร่วมในการเข้ามาเป็นกรรมการ เนื่องจากว่าในการประสานงานเราต้องให้ทุกคนในจังหวัดมุกดาหารมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นอำเภอดอนตาล ไม่ว่าจะเป็นอำเภอว่านใหญ่หรือเป็นอำเภอเมืองก็ตาม ผมมีความคลุกคลีกับพรรคเพื่อไทย และก็มีความคลุกคลีกับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวง ในการดันงบประมาณเอางบประมาณมาพัฒนากีฬาจังหวัดมุกดาหาร ผมเนี่ยซ้อมปิงปองที่แห่งนี้มาตั้งแต่ผมอายุ 7-8 ขวบ ตอนนี้สภาพเหมือนเดิม ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง มีคนบอกว่าผมเคยได้ยินว่า ผมเป็นเด็กน้อยอยู่ จริงครับ ผมเป็นเด็กน้อย ผมอายุน้อยจริงครับ แต่ผมมีความคลุกคลีไม่ว่าจะเป็นกับนายกเทศมนตรีเมือง หรือกับนายกรัฐมนตรีระดับประเทศ และกับรัฐมนตรี ผมรู้จักการวิธีการบริหารจัดการในการบริหารสมาคมกีฬาจังหวัดมุกดาหาร แล้วส่วนตัวผมเป็นคนรักกีฬา ผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลมา ผมเคยเป็นนักกีฬาปิงปอง ผมเล่นกอล์ฟ ผมเล่นกีฬามาตลอดชีวิตผม ผมอยากให้กีฬาจังหวัดมุกดาหารพัฒนาจริงๆสักที ผมเห็น กีฬาจังหวัดมุกดาหารไม่เคยพัฒนาเลย หรือพัฒนาน้อยมาก ผมก็อยาก ขอโอกาสให้เด็กน้อยคนเนี้ย ที่จะมาพัฒนาจังหวัดมุกดาหารต่อ ที่จะมาพัฒนากีฬาจังหวัดมุกดาหารต่อ ขอโอกาสจากสมาชิก สมาคมกีฬาจังหวัดมุกดาหารทุกท่าน ให้นายนนทภูมิคนนี้เป็นนายกดูสักครั้งหนึ่ง แล้วท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงครับผม
ขอบคุณครับ เชิญเชิญเชิญท่าน
ขอดูบัตร
ไม่มอบหน้ารออีกรอบต่อไป
เตรียมบัตรประชาชนด้วยนะครับ
องศา
นวพัฒน์
นวพัฒน์
นวพัฒน์ทิพบุรี
ทิพบุรี
พนมพรคำศรีทา ดีครับ หมายเลข2บัตรที่2บัตรดีหมายเลข1บัตรดีหมายเลข2บัตรดีหมายเลข1บัตรดีหมายเลข2บัตรดีหมายเลข1บัตรดีหมายเลข2บัตรดีหมายเลข2หรือว่าเป็นบัตรเสียนะครับ ก็ทางฝ่ายเจ้าที่รวมคะแนน จะได้ประกาศเป็น ผลการนับคะแนนนะครับ ปรากฏว่า หมายเลข1นายเอกมรศรีลาศักดิ์
ผมมาดำเนินการปรับปรุง
ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายก
ผมก็ลาออก
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดมุกดาหารได้คะแนน 97 คะแนน
ว่าผมแม่นะ
หมายเลข2นายนนท์คมกีฬาแห่งจังหวัดมุกดาหารในการ วิสามัญในครั้งนี้ นะครับวันที่ 24 ธันวาคม 2567 คือ นายเอกอมรศรีลาศักดิ์ นะครับได้คะแนน 97 คะแนน หมายเลข 2 นายนนทภูมิตั้งปณิธานนท์ได้ 63 คะแนน มีบัตรเสียผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน 1 ใบ รวม 161 ตามจำนวนที่ผู้ที่มาแสดงตนเพื่อลงคะแนนในวันนี้ นะครับต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ให้เกียรติต้องขอขอบคุณ
ร่วมงานกับคุณพ่อมี
มอบหมาย
โอกาส
ให้คืนกับท่านเลขาธิการดำเนินการต่อไปครับ
กีฬาในจังหวัดมุกดาหารของเราให้มันดียิ่งขึ้นไปครับผม
ขอขอบคุณ
ครับ นี่มีคำพูดจากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการกีฬาแห่งจังหวัดมุกดาหารนี่มีการพัฒนาที่ล่าช้ามาก
ขออนุญาต
นะครับในฐานะที่ท่านวงการนี้ท่านคิดยังไงฮะ
หมายเลข
ถ้าตอบตามตรงก็นั่นคือความจริง
เชิญด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้สักนิดหนึ่ง
นั่นคือเสียงสะท้อนของประชาชน ที่เขาบอกว่าการกีฬาของจังหวัดเรามันพัฒนาช้ามาก
ผู้แทนจากกกท
อาจจะ มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้กีฬาจังหวัดมุกดาหารมันล่าช้า
ผู้แทนหน่อยนะครับ
มันไม่ได้ล่าช้าเพราะใครคนใดคนหนึ่ง
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
มันอาจจะเป็น
ก็
องค์ประกอบรวม
ทุกท่านคงจะได้ร่วมไม้ร่วมมือในการพัฒนา
อันนี้เราก็ต้องหวังคุณพ่อเอกอมรในฐานะ
บ้านเราต่อไป
นายก สมาคมกีฬาจังหวัดมุกดาหารมาช่วยปรับโครงสร้างได้คุยกับคุณพ่อแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะเข้ามาปรับโครงสร้างการกีฬาจังหวัดมุกดาหาร เพื่อส่งต่อให้ลูกให้หลานอย่างผมนี่แหละ จะได้มาเดินต่อไปพัฒนาต่อไปได้ครับผมก็หวังว่าในอนาคตเราจะร่วมมือกันทำงานให้กีฬาในจังหวัดมุกดาหารเราพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ครับ
ครับโอ้สุดยอดมากนะครับขอบคุณท่านนนทภูมิตั้งปณิธานนท์
ยินดีครับ
ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ทีนี้มาที่ ฝ่ายท่านนายกสมาคมการกีฬาคนใหม่ด้วยครับ เชิญฮะ
เอาความรู้สึกก่อนเนาะ
ครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นความรู้สึกที่ ผมเองจริงๆไม่อยากมาแข่งขันกับลูกหรอก ผมกับครอบครัวเขาเนี่ย ทั้งพ่อทั้งแม่เราโตมาด้วยกัน แต่นี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะมาวันนี้ นนท์ต้องเข้าใจว่า จริงๆแล้วที่มันมาแบบสมาคมวันนี้ผมจะไม่ถือว่าล้มละลายแต่มันอยู่ในขั้นวิกฤต อยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ มันเป็นงานที่หนักและก็ท้าทายผมก็อยากจะได้คนรุ่นใหม่ ผมเองมารับเป็นตำแหน่งเป็นนายกสมาคมไม่ต้องการที่จะไปเล่นเพื่ออะไรเพื่อลูกเพื่อหลานคนเหล่านี้เนี่ย ถ้าหากว่านนท์มีความประสงค์ที่อยากจะเข้ามานั่งเป็นบอร์ด ของคณะกรรมการชุดนี้เพื่อจะมาศึกษาโครงสร้างของสมาคมเนี่ย ระเบียบข้อกฎหมายที่มันเกี่ยวข้อง นะครับบุคลากรที่มันเกี่ยวข้ององค์คาพยพที่มันไปไม่ได้เพราะอะไรจะช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยความตั้งใจเนี่ยก็คือการจะพัฒนากีฬาเนี่ยมันต้องเริ่มจากองค์กรที่สนับสนุนที่ส่งเสริมกีฬาก็คือสมาคมถ้าสมาคมมีการอ่อนแอ ผมต้องขอโทษเลยนะผมเป็นสมาชิก ของสมาคมแต่ผมไม่ได้เป็นการสมาคมการประชุมวันนี้เห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่มีท่านสนองไม่มีท่านเจริญเนี่ยที่เป็นเลขาเนี่ยโครงสร้างมันจะล้มละลายไปแล้วโต๊ะเก้าอี้ก็มีที่นั่งต้องขอบคุณสมาชิกขอบคุณนนท์ด้วย นะครับที่มาก็หมายความว่า เรื่องอย่างนี้เนี่ย มันต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึง นะครับถ้าหากนนท์จะเข้ามาดูแลช่วยกันพ่อก็ยินดีถ้าสมาคมเข้มแข็งองค์กรที่ผลักดันกีฬามีความเข้มแข็งเป็นระบบ ที่การกีฬากำหนดระเบียบเงื่อนไขไว้ผมก็จะไปจากตรงนี้ไม่ต้องการตำแหน่งอะไรจะต้องการขับเคลื่อนกีฬาเพื่อกีฬาเท่านั้นนะครับ จะส่งเสริมกีฬาสู่ความเป็นเลิศ นะครับจะส่งเสริมกีฬาสู่ความเป็นอาชีพ จะใช้กีฬาพัฒนา สังคมด้วยกีฬานะครับ นโยบายมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับนั่นคือ
ท่านนนท์นะ ขออนุญาตท่าน
ความรู้สึกของก็ได้จบลงแล้วนะครับ ได้ทราบผลกันแล้วนะครับ คือทั้งคู่ก็ รับปากรับคำ จะมาช่วยกันพัฒนาการกีฬา ในจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งเรื่องนี้พี่น้องประชาชนสะท้อนมาว่า เป็นการพัฒนาที่ล่าช้ามากไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ก็โอเคแล้วนะครับ การเลือกตั้งจบลง
ขอบคุณมาก
ก็ จะได้เห็นผล
Hercules Beats.